คือ ส่งตรงจาก
ยกถุงเลย
นี่นี่ตรงนี้
มาไกลเลยนะคะ
หันมาสุดยอด
อันนี้อะไรเนี่ยพี่สมชาย
เก้าอี้นวดไฟฟ้า แกะออก
หันมายังอนา เจ้าเจ้าเจ้ากับนู่น
มาถึงเมื่อคืนใช่ไหมพี่สมชายแหมเสื้อน่ารักแท้
ตีสี่ตีสี่
โอ้โห เสื้อน่ารักแท้ ลูกชายช่วยขับเปล่าเมื่อคืนอ่ะ
มาคนเดียวเลย
โอ
ก็ลุยเดียวกลับไปกลับเลย
้ มาแล้วเก้าอี้นวดไฟฟ้าของแม่ยวน
นี่กันก็
ขนด้วยเหล่าบรรดาหลานๆ โอ้ ป๊าบ ว้าว ว้าว
อืม ดันเข้าไปจด
หมุน แล้วตรงนั้นมีปลั๊กปะ
ไม่มีนอกจากตรงเนี้ย
เก้าอี้นวดไฟฟ้าแม่ยวนค่ะ
ขา
เรียบร้อยขนมาจาก
อืมกรุงเทพ ปทุมธานี
นี่ เก้าอี้นวดนะคะ จริงๆแล้วเป็นอันเดิมเป็นอันเดิมจากบ้านแตนที่รังสิตนะคะแต่ว่าเรามันมันเก่าแล้ว พอมันเก่าแล้วมันก็แบบ ไอเนี่ยผุไอพวกเป็นหนังเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ผุลอกออกนะคะ มันผุลอกออกหมดเลยแล้วคันเนี้ย ด้วยความที่เออเราก็ซื้อมาแพงหลายบาทอะไรอย่างเงี้ยเป็นหลายหมื่นอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็เลยคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวเอาไปหุ้มเบาะใหม่ ไปหุ้มเบาะใหม่แล้วเอามาไว้บ้านแม่ดีกว่าเพราะปกติแต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเราก็ไปหุ้มมาซึ่ง
เอี่ยมอ่องอรไทย
เอี่ยมอ่องก็โอเคอยู่ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้เหมือนเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์เป๊ะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็แบบมันก็ดีขึ้นเยอะอะเพราะว่า เนี่ยหนังมันจะเป็นหนังใหม่
หนังใหม่
อ่าหนังใหม่โอเค เครื่องหนังใหม่เครื่องเก่านะคะซึ่งอ่า
ความใช้งานมันเหมือนเดิม
งานงานมันก็เหมือนเดิมแหละก็คือเราก็ใช้บริการของโอซิมนะคะเนี่ยก็คือก็ติดต่อที่ศูนย์โอซิมแหละก็คือให้แล้วศูนย์เขาคิดเพิ่มเท่าไหร่นะหมื่นแปด
เหมือนเดิม หมื่นแปด
หมื่นแปดเนี่ยแต่ว่า <laughs> อันนี้คือมันเก่าเห็นไหมมันจะมีรอยรอยเก่านิดนึงเดี๋ยวมาดูนี่
อืมนิดนึง
อันนี้ อันนี้คือมันแก้ไขไม่ได้ มันมันมันไม่ใช่ปัญหาเพราะมันยังใช้ได้
แต่ก็ไม่ใช่ปัญหา ป่ะไปตรงนู้นเลยหลาน
วางตรงนี้แล้วมันเกะกะเนาะ เปลี่ยนมาวางตรงนี้แทนลูกลองดู อ่ะฮะเอาตุ๊กตาออก เอาไอ้ตัวนั้นออก เดี๋ยวยกให้ออกก่อน เออ เดี๋ยวค่อยหาที่วางตุ๊กตาใหม่ อันนี้ก็วางมาประมาณนี้ถึงแค่นี้เหมือนเหมือนเหมือนเดิม เหมือนเท่าอันนี้
ๆป่ะเลื่อน
เดี๋ยวปลั๊กเดี๋ยวเชื่อมเอาดีกว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวติดปลั๊กเพิ่ม
อืม
ไหวไหมลูกสองคนน่ะ เออค่อยๆนะลูกนะ
มีล้ออยู่มีล้ออยู่
เอออ๋อมันมีร้อยอยู่ ค่อยๆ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเหยียบสายหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว อึ๊บอึ๊บเดี๋ยวคว่ำไปหน้าหน่อยอึ๊บ อ่ะยกหลัง ยกหลังหน่อย เออมันโดนสาย อ่ะเออต้องถือสายไว้ด้วยลูก ระวังสายตึงเกินนะลูก
โอเคเดี๋ยวสตวัตออกไม่ได้ลูกเอ้ย
อยู่ เออ ประมาณนี้ เอียงเปล่าเอียงตรงนี้เปล่า
เว้นเว้นช่องห่างให้กับโซฟานิดนึงนะ
อึ๊บอ่ะ โอเค
เพราะโซฟามันเอียงได้เหมือนกันไง
มันต้องเอามือสอดเข้าได้ อ่าได้อยู่ โอเค หรือว่าห่างอีกนิดนึง
อีกนิดนึงดีกว่าอีกนิดนึงเพราะมันติดมือโอเค
อีกนิด อึ๊บ ฝั่งนี้สุดท้ายนิดเออ
โอเค
โอเค ไกลไปไหม หรือว่าเธอไปอีกวัน หรือว่าเผื่อเผื่อเอ็นใช่ไหม
พอดีเดี๋ยวมันไอ้นี่ ใช่แต่ความจริงไม่เกี่ยวเถอะไปนิดนึงดีกว่า
มันมันก็ต้องเอ็นอ่า อีกนิดหนึ่งเนาะ
อีกนิดนึงอ่ะอีกนิดเดียวอ่ะ
นิดเดียวนิดเดียวดันมาข้างหลังนิดเดียวลูก หนึ่งสอง
พอ
พอพอพอโอเค พอดีแล้ว
พอดีล่ะ
จบ
จบ
ก็เหมือนเครื่องใหม่ เป็นเหมือนได้เครื่องใหม่เลย โอเคเนาะ เครื่องเก่ากลายเป็นเครื่องใหม่